ทุ่มด้วยความแรงและเร็ว พุ่งเข้าปากประตู มันได้ผลแน่ๆถ้าหากอยู่ในระยะทำการที่ถูกต้อง เขาเหมือนกับมนุษย์เครื่องยิงหนังสติ๊กครับง้างไกลดีดปล่อยปึ้งพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ ลูกทุ่มของ Rory Delap ทำไมมันถึงดูอันตรายมากกว่าลูกฟรีคิกด้วยซ้ำไป
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษหรือว่านับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานะครับ มันมีหลากหลายสีสันให้เราพูดถึงอย่างมากครับ หนึ่งในนั้นคือประเด็นของเรื่องวันนี้ครับ นั่นคือลูกทุ่มไกลของ Rory Delap ยังจำกันได้ไหมครับ ไขข้อข้องใจกันหน่อยครับ เอาแบบในแนววิทยาศาสตร์เลยนะครับว่า ลูกทุ่มของ Rory Delap นักเตะของสโต๊กเนี่ยนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงดูอันตรายมากกว่าลูกฟรีคิกด้วยซ้ำไป เพราะว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะฮะ เริ่มกันที่สโต๊คซิตี้ก่อนครับ ในยุคที่พวกเขาโดดเด่นนะฮะ อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นว่าโอ้โหขึ้นไปได้ลุ้นแชมป์หรือมีเกียรติยศติดไม้ติดมือแบบเป็นรูปธรรม แต่ฟุตบอลของโทนี่พูลิสเนี่ยโดดเด่นครับ และเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง พูลิสเข้ามาคุมสโต๊กคำรบที่2นะครับเมื่อปี 2006-2007 สมัยนั้นสโต๊กยังอยู่ในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่ครับ แล้วก็พาทีมช่างปั้นหม้อเนี่ยเลื่อนชั้นด้วยตำแหน่งรองแชมป์ในฤดูกาลถัดมา สไตล์ที่เราเรียกว่า Pulis Ball เนี่ยมันก็มาในระบบโบราณเลยครับ 4-4-2 ตามปกติ เวลาที่ไม่มีบอลก็จะสั่งให้ผู้เล่นเนี่ยถอยลงมาต่ำนะฮะยืนกันแบบเรียงเป็นแผงเลยเหมือนจอดรถบัส แล้วก็เป็นรูปแบบที่รัดกุมครับเพื่อทำให้พื้นที่ระหว่างกองกลางกับกองหลังมีน้อยที่สุด เท่ากับว่าฝั่งตรงข้ามจะมีพื้นที่ในการเล่นเกมรุกน้อยลงไปด้วยครับ ส่วนในเกมรุกเนี่ยก็เล่นแบบ direct ครับสาดยาวเลย ใช้กองหน้ารูปร่างสูงใหญ่นะฮะแล้วก็พอเจอกับทีมที่รับมือลูกโด่งได้ดีนะฮะบางครั้งเขาจะต้องมีตัวพิเศษครับเป็นหนึ่งในแผงมิดฟิลด์ของเขาครับสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็มักจะทำประตูได้ และกุญแจสำคัญถ้าเราจะพูดถึง Pulis Ball นะฮะก็คือ Rory Delap ครับนักเตะทีมชาติไอร์แลนด์คนนี้คงไม่ถึงขั้นเป็นนักเตะ no name ครับจริงๆแล้วพอมีชื่อเสียงอยู่บ้างครับโด่งดังมาตั้งแต่ดับบี้เคาน์ตี้เซาท์แฮมป์ตันนะซันเดอร์แลนด์นะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าโอ้โหเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรขนาดนั้นความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏเอาแบบดัดๆครับประมาณนั้นมีก็ดีไม่มีก็ได้ แต่หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่กับสโต๊คครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปดีแลปย้ายมาอยู่สโต๊คครั้งแรกในปี 2006 ครับด้วยสัญญายืมตัวนะฮะเพียงแต่ว่าเล่นไปแค่2นัดโชคร้ายเหลือเกินครับขาหัก2ท่อนพักยาวทั้งซีซั่นแต่มันมีอะไรบางอย่างครับที่โทนี่พูลิสมองเห็นแล้วก็ตัดสินใจเซ็นดีแลปเข้าสู่ทีมแบบถาวรเหมือนกับว่าเขามีแผนอะไรบางอย่างเพื่อจะให้ดีแลปทำครับภายใต้การทำทีมของโทนี่พูลิสนะครับที่คงรูปแบบสไตล์การเล่นแบบโบราณนะฮะเน้นการโยนโหม่ง ทำให้ดีแลปเนี่ยเปลี่ยนจากสถานะนักเตะทั่วๆไปครับกลายมาเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้ของสโต๊กเลยด้วยการลงเล่นไปถึง44เกมจาก46นัดในฤดูกาล 2007-2008 ครับแล้วก็พาทีมเป็นรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและพอมาขึ้นสู่เวทีใหญ่ครับเขาก็สถาปนาตัวเองกลายเป็นนักเตะผู้สร้างสรรค์เกมให้กับสโต๊กแต่ไม่ใช่เป็นในแบบที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ใช่เป็น playmaker ที่จ่ายทะลุช่องสวยงามไม่ใช่เป็นปีกที่ cross บอลจากริมเส้นอย่างแม่นยำแต่ทีเด็ดของดีแลปคือ ลูกทุ่มไกลครับเชื่อไหมครับว่าเขามีส่วนร่วมกับ7ประตูของสโต๊คครับในเดือนแรกของฤดูกาล 2008-2009 และรวมถึงอีกหลายๆประตูที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับลูกทุ่มไกลของดีแลปเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงทุกสัปดาห์ครับ ทุกครั้งที่ทีมได้ทุ่มภาพจำของเราที่เห็นก็คือ เด็กเก็บบอลก็จะวิ่งมานะฮะมีผ้าขนหนูอยู่ผืนนึงเอามาเช็ดบอลให้มันแห้ง แล้วก็มอบให้กับดีแลปแล้วเจ้าตัวก็ทุ่มครับทุ่มด้วยความแรงและเร็ว พุ่งเข้าปากประตู หลังจากนั้นสโต๊กก็ได้ลุ้น ในการทำประตูเกือบทุกครั้ง ดีแลปเคยให้นิยามสั้นๆผ่านทาง Independent นะครับซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำได้ถูกต้องผมรับรองเลยครับว่าไม่มีทางที่จะป้องกันมันได้ ไม่ต้องสนใจครับว่าคู่แข่งของคุณคือทีมอะไรมันได้ผลแน่ๆถ้าหากผมอยู่ในระยะทำการที่ถูกต้องชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลครับชนะแอสตันวิลล่า 3-2 เขาก็มีส่วนร่วมในการได้ประตูชัยในช่วงทดเจ็บ ทุ่มไกลไปให้กับมาบาดี้ซิดิเบ้โหม่งเข้าไป เกมเจอกับเอเวอร์ตันครับแม้ว่าจะแพ้ 2-3 นะครับแต่2ประตูที่ได้มาเนี่ยก็เริ่มต้นจากดีแลปทั้งสิ้นลูกแรกทีมพาวเวิร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันนะครับตัดสินใจพลาดครับออกมาชกบอลของลูกทุ่มดีแลปก่อนที่จะโดนเชยี่โอโลฟิเจน่าชาร์จเข้าไปอีกลูกทีมพาวเวิร์ดก็สับสนครับยืนปักหลักอยู่ในเส้นและปรากฏว่าฟิลจากิวก้าโหม่งเข้าประตูตัวเองไปครับ หลังจบเกมนั้นนะฮะเดวิดมอยให้สัมภาษณ์ถึงดีแลปบอกว่าเขาเหมือนกับมนุษย์เครื่องยิงหนังสติ๊กครับ ง้างไกลดีดปล่อยปึ้งพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ หรือมาถึงเกมที่เจอกับอาร์เซนอลอันนี้เป็นข้อพิสูจน์เลยครับว่าไม่ต้องสนใจครับว่าเจอกับทีมอะไรถ้ามันอยู่ในระยะทำการที่ถูกต้องเมื่อไหร่ได้ลุ้นทุกครั้งครับก่อนเกมเนี่ยอาร์เซนเกอร์ยักไหล่เลยครับไม่ได้สนใจไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นอะไรนะฮะแล้วก็มีแบบคล้ายๆเย้ยหยันด้วยว่า มันคงไม่ work ได้ทุกนัดหรอกมั้งอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายเกมนั้นสโต๊กชนะ 2-1 ครับและทั้ง2ประตูนั้นมาจากลูกทุ่มไกลของรอรี ดีแลป ลูกแรกเขาทุ่มไปให้กับริคาโดฟูลเลอร์ครับปังเข้าไป อีกลูกหนึ่งมาจากการทุ่มไกลของเขา ไปเข้าหัวของแรนชอว์ครอสครับโหม่งเช็ดให้กับโอโลฟิยาน่า ชาร์จเข้าไปอีก หลังจบเกมเวนเกอร์พูดเสียงอ่อยเลยครับบอกว่า ป้องกันยากมากเพราะว่าลูกทุ่มเนี่ยมันมาในแนวราบคือมันเป็นลูกทุ่มแบบพุ่งครับไม่ใช่ทุ่มแบบโด่งในกลางอากาศแต่พุ่งมาอย่างรวดเร็วราวกับเป็นลูกธนูเวนเกอร์บอกแบบนั้นครับ ดังนั้นจึงยากมากครับที่จะป้องกัน แล้วก็ยากมากที่จะหาใคร ทำได้ดีขนาดนี้นับตั้งแต่นั้นมาครับ ลูกทุ่มของดีแลปก็สถาปนาขึ้นไปเป็นคอนเทนต์อันโอชะของสื่ออังกฤษ Sky Sport นะฮะถึงขั้นว่าเปิดช่วงหนึ่งในรายการ Soccer Saturday เนี่ยวิเคราะห์เต็มๆเลยครับว่าเฮ้ยลูกทุ่มของดีแลปมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จ้างฟิลทอมสันครับฟิลทอมสันเป็นอดีตกัปตันทีม Liverpool ครับเป็นอดีตกองหลังระดับตำนานของ Liverpool เอามาคุยเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเวลาในเกมดำเนินไปแล้วดีแลปได้ทุ่มปุ๊บฟิลทอมสันจะมีเสียงเข้ามาเสมอว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาทำอย่างไรทำได้ขนาดไหนเป็นถึงขั้นนั้นเลยครับแล้วมันก็ทำให้เกิดการตื่นตัวสำหรับหลายๆทีมครับ ที่จะป้องกันลูกทุ่มมหาปลัยของดีแลปเนี่ยนะฮะหลุยส์ฟิลิเป้สโกลารีครับกุนซือของเชลซีในตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นสั่งห้ามเลยครับว่าผู้รักษาประตูอย่าออกมาตัดบอลถ้าออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องเมื่อนั้นบิ๊กฟิลเคยให้สัมภาษณ์กับ The Guardian นะครับเขาบอกว่าหมอนี่เนี่ยเล่นบอลด้วยมือดีกว่าเล่นบอลด้วยเท้าด้วยซ้ำไป มหัศจรรย์มากไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นฟุตบอลที่สวยงามแต่ว่ามีประสิทธิภาพเหลือเกินครับหรือเกมที่พบกับเวสต์แฮมครับเดือนมีนาคม 2010 เวสต์แฮมแก้ลำด้วยอะไรรู้ไหมฮะ ขยับป้ายโฆษณาเนี่ยเข้ามาชิดเส้นสนามมากขึ้นครับเพื่ออะไร เพื่อให้มีพื้นที่ในการวิ่งน้อยลงครับ หวังว่าดีแลปจะเป๋ กับการเจอวิธีการรับมือแบบนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ดีแลปก็ยังทุ่มไกลได้เหมือนเดิมลูกพุ่งเข้าไปในกรอบ6หลาได้เหมือนเดิมและที่สำคัญนะครับกลายเป็นเวสต์แฮมเองนะครับที่เสียประโยชน์จากการขยับป้ายโฆษณาของตัวเองครับเพราะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งครับ เวสต์แฮมได้ทุ่มปรากฏว่าชูแลงโฟแบร์ครับทุ่มไปเข้าทางให้กับริคาโดฟูลเลอร์แล้วก็เสียประตูเลยครับสโต๊กยิงเข้าไปเลย หลังจากนั้นดีแลปก็กลายเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้สโต๊กนั้นรอดพ้นในการตกชั้นพาสโต๊กจบอันดับ 12 ของตารางอย่างสวยงามครับ และก็มีส่วนสำคัญในการพาทีมโลดแล่นอยู่ในบนพรีเมียร์ลีกเนี่ย3ฤดูกาลติดต่อกันกลายเป็นอาวุธที่ยากเกินจะรับมือครับ แต่คำถามที่น่าสนใจคือ เขามีเคล็ดลับอะไรครับที่ทำให้ลูกทุ่มของเขานั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยดีแลปไม่ใช่เป็นคนแรกนะฮะที่ทุ่มไกลแบบนี้ ก่อนหน้านี้เราคุ้นชื่อกับเดฟชาลินอร์ใช่ไหมฮะ คุ้นชื่อกับแอนดี้เลกที่ทุ่มไกลเหลือเกิน แต่ไม่มีการวิเคราะห์ออกมาครับแล้วแบบละเอียดมากครับ ตรงนี้คือ point สำคัญเลยนะฮะ ประเด็นที่ทำให้ลูกทุ่มของดีแลปมีประสิทธิภาพมากกว่าคนอื่นก็คือ ระยะทางและความเร็วในการทุ่มครับ ค่าเฉลี่ยออกมาในการทุ่มแต่ละครั้งเนี่ยไกลถึง38เมตรครับโดยที่ลูกบอลมีความเร็วสูงถึง60กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เทคนิคก็คือ เขาจะใช้วิธีการเพิ่มแรงเหวี่ยงในการทุ่ม949จากป้ายโฆษณาแล้วก็ก้าวยาวๆอีก1ก้าวครับจากนั้นก็วางเท้าหน้าให้มันมั่นคงเพื่อให้แรงเหวี่ยงทั้งหมดเนี่ยพุ่งไปอยู่ข้างหน้าซึ่งมันเป็นการช่วยเพิ่มความเร็วให้กับลูกบอล และให้บอลถึงที่หมายได้เร็วขึ้นครับ เขาใช้วิธีการทุ่มออกไปในวิถีราบก็คือลูกพุ่งครับ ลูกพุ่งแบบนี้พุ่งตรงเข้าไป จากที่เราคุ้นภาพกันลูกทุ่มอะทุ่มโด่งไกลๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะลอยบนอากาศนานๆแต่ดีแลปไม่ใช่ครับดีแลปพุ่งไปเลยครับเป็นแนวราบปล่อยลูกบอลในมุม 20-35 องศา เนื่องจากกล้ามเนื้อแขนและหลังจะจัดเรียงกันจนสามารถดึงพลังสูงสุดในองศานี้ครับละเอียดถึงขั้นนั้นเลยนะฮะวิเคราะห์ออกมาเลยว่าเฮ้ยมันต้องทุ่มเป็นองศาประมาณไหนถึงจะพุ่งแรงเร็ว ซึ่งตรงนี้แหละครับมันทำให้ ลูกบอลนั้นได้ระยะทางที่เหมาะสมและมีความเร็วเพียงพอ นอกจากนี้นะครับลักษณะการปล่อยบอลยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับการทุ่มบอลในวิถีราบของเขาเนี่ยแหละครับทำให้ลูก ติด backspin เกิดการต้านแรงโน้มถ่วงและทำให้ลูกบอลเนี่ยเดินทางไปถึงที่หมายเร็วขึ้นแม้ว่าจะปล่อยบอลออกมาในองศาที่แคบก็ตามก็คือ 20-35 องศา ซึ่งโทนี่พูลิสบอกว่าเหตุผลที่ต้องการให้ลูกบอลเดินทางเป็นแนวราบมากที่สุดเนี่ยเพราะกองหลังจะเคลียร์บอลยากครับบอลมันพุ่งมาถึงตัวเร็วยากมากครับเขาบอกว่าลูกทุ่มเนี่ยสร้างปัญหาหลายอย่างผมคิดว่ามันเคลื่อนที่ไปในแนวราบมันไม่ได้ลอยโด่งในอากาศกองหลังจึงลำบากในการเก็บบอล นั่นคือคำที่โทนี่พูลิสเคยให้สัมภาษณ์ไว้ และมีการวิเคราะห์ต่อนะครับว่าลูกทุ่มของดีแลปเนี่ย อันตรายกว่าลูกฟรีคิกด้วยซ้ำไปหรือลูกเตะมุมด้วยซ้ำไปเพราะว่าใช้มวลกล้ามเนื้อที่น้อยกว่าครับคุมความแม่นยำได้มากกว่าและมีอิสระในการเล่นมากกว่าเนื่องจากไม่ต้องกังวลเรื่องล้ำหน้าครับลีดิกสันครับอดีตแบ็คขวาตำนานของอาร์เซนอลนะฮะ เคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันผ่านทาง BBC เขาบอกว่าอันดับแรกเลยคือลูกทุ่มมันไม่ล้ำหน้าครับ อันนี้คือประเด็นหลักเลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปออกันอยู่ในกรอบ6หลาได้ไปเบียดอยู่ตรงนั้นนะครับสร้างความยากลำบากให้กับผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังขณะที่ถ้าเทียบกับลูกฟรีคิกนะครับฟรีคิกเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากพื้นหมายความว่ามันมีแนวโค้งตามธรรมชาติที่ต้องผ่านกองหลังไปก่อนคือต้องเปิดยังไงก็ได้ให้ผ่านกองหลังหรือว่ากำแพงที่ยืนอยู่ตรงหน้า แต่ลูกทุ่มเนี่ยเริ่มต้นจากความสูงของคนทุ่มครับซึ่งเฉลี่ยมามันก็เกิน6ฟุตอยู่แล้ว ตรงนี้แหละครับมันทำให้มุมและวิธีการทุ่มของดีแลปเนี่ยมีพลังมากขึ้นครับ ดิกสันพูดอีกนะครับว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ฐานะการเป็นแบ็คขวาเนี่ยที่มันต้องทุ่มอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ยอมรับครับว่าสมัยก่อนก็เคยมีฝึกครับมีฝึกการทุ่มไกลแบบนี้ แต่ไม่เคยเห็นการทุ่มแบบเป็นแนวพุ่งแนวราบแบบนี้แล้วก็เร็วและแรงแม่นยำเขาก็ทำได้เพียงแค่ทุ่มไกลและบอลโค้งโด่งกลางอากาศ สุดท้ายเนี่ยลีดิกสันบอกว่าในฐานะการเป็นนักเตะฟูลแบ็กนะฮะ นี่คือนวัตกรรมใหม่เลยครับทุ่มอย่างไร ให้ทีมได้เปรียบแต่ไหนก็ตามครับสุดท้ายเมื่อถึงจุดสูงสุดมันก็ค่อยๆ ตกต่ำลงมาดีแลปสร้างปรากฏการณ์ในพรีเมียร์ลีกได้ประมาณ3ซีซั่นครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไป สถานะของเจ้าตัวก็เปลี่ยนไปด้วยครับด้วยอายุที่มันมากขึ้นนะฮะเขาเป็นตัวหลักให้กับสโต๊กจนถึงปี 2012 ครับ ก่อนจะตกเป็นตัวสำรองได้เล่นแค่นัดเดียวในฤดูกาลถัดมา แล้วก็ถูกปล่อยตัวให้กับบาร์นสลีย์หลังจากหมดสัญญากับทีมหลังจากนั้นก็ย้ายไปค้าแข่งกับเบอร์ตันอัลเบียนครับในลีก 2 ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดในช่วงปลายปี 2013 ครับด้วยวัย 38 ปี ปิดตำนานจอมทุ่มไกลแห่งพรีเมียร์ลีกไว้เพียงเท่านี้ครับปัจจุบัน ดีแลปก็กลับมาอยู่สโต๊กอีกครั้งนะฮะในฐานะการเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่ปี 2018 ที่ผ่านมา แต่ไม่ว่าอย่างไรครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆครับผมเชื่อเหลือเกินว่านับจากนี้อีก5ปี10ปี20ปี ถ้าเราย้อนกลับมานะฮะผมว่าเขาน่าจะเป็นคนแรกครับ ที่สามารถสร้างลูกทุ่มของตัวเองเนี่ย ให้เป็นอาวุธสำคัญของสโมสรได้ ลูกทุ่มของ Rory Delap ครับ เคยทำกันไหมฮะ มันมีอยู่ช่วงนึงครับที่เด็กๆฮิตมากครับลองทุ่มไกลทุ่มไกลแบบนี้ใครมีความทรงจำกับลูกทุ่มของดีแลป ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับเรื่องนี้สนุกจริงครับผมชอบมากฝากไว้ด้วยครับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราเหมือนเช่นเคยครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะฮะรวมช่องทางในพอดแคสต์ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ขอบคุณมากครับและลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast